ครับเร็วนี่ เร็ว ครับ
ครับผม
เราดู
มีพี่ขูดฟูเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวไม่มาไหน มา เดี๋ยวไอ้
สิบทิศโชว์สิบทิศโชว์ทำอะไรลูก
ลุงเดี๋ยว ลุงไอ้
อ่ะโชว์โชว์โชว์
ลุง ลุง
เออ
โอ้ โอ้
อ่าสิบทิศโชว์สิบทิศโชว์สิบทิศโชว์แม่อยู่ทางนี้ลูกอ่ะให้รางวัลผมได้ครับให้รางวัลผมได้ครับ
เอาไม่ได้เลย เดี๋ยวเรามาเก่งครับ
อ่ะสิบทิศโชว์อ่ะ
เดี๋ยวลงก็ลงลง
อ่ะยกสองขาลูกอ่ะสองขาโชว์อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งสองสาม
ลง ลง ลง
เฮ้ยหัว
อ่ะหนึ่งสองสามอึบอึบ
ลงครับเต้นเลย เต้นเลย
อึ
อึ
ลง
บอึ
บ
ลง
บอึบอึบอึบ
อึบอึบอ่ะ
ลง
อึบอึบอึบ
อึบอ่ะอึบอ่ะ
เออ
เออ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 
อ่ะสิบทิศโชว์อ่ะสิบทิศโชว์อ่ะสิบทิศโชว์อ่ะเร็ว
เอาเต้น เต้น
อ่ะเต้นเต้นเต้นลูกเร็ว
เต้น โอ้โหเต้นเต้น
อ่ะเต้นเต้นเต้นอ่ะเต้นเต้นเต้น
เต้นเต้น
บวกเดี๋ยวเอาดีๆ
อ่ะเต้นเต้นเต้น
เต้นนี่
อ่ะให้รางวัลผมได้ครับสิบทิศโชว์ครับ
ลุง เต้น เต้น ลุง
ให้รางวัลผมได้ครับ
ลุง เต้นบนลุงลุง
สิบทิศจะเต้นหรือจะสิบแปดบวก
ลุงเออนี่ไอ้แดงว่ะลุงลุง
เออ สิบทิศโชว์
ลุงไหน
อึบอึบ
ลุงเลย
อ่ะยกยกยกสูงก่อนเลยยกก่อนเลย
ลุง จิบแล้วว่าน้องเนี่ยลุงมาลุง
อ๋อเต้นซะแล้วใช่แล้วจะทิศ
ยกก่อนเลยยกก่อนเลย
ลุง
อ่ะเนื้อสะเอออ่ะสิบทิศโชว์สิบทิศโชว์โอ้
โอ้ สุดยอดมากเ
เก่งเก่งเก่งนะคะ
เอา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 
ลย
ฝากเอ็นดูผมด้วยครับสิบทิศนะครับ
เดี๋ยวมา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 รับเร็ว
ครับผมครับผมเออ
รับ
ยายเหลือไม่ได้มาจะกลับแล้วบอกสิบทิศ
จะกลับแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สิบทิศได้ตังยาง
ยัง
เราคน
สิบทิศ
เดี๋ยวเราคน
อืมรวมกับแม่ <laughs> ให้เขาแล้ว
ให้สิบทิศด้วย
เอาสิบทิศสิบทิศมารับติ๊บเร็ว
ตักก่อนตักก่อน
สิบทิศสิบทิศโชว์อ่ะลูกอ่ะ
ครับครับเร็วด้วยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ่าติ๊บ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 นะคะอ่ะ
เก็บมา เก็บเก็บคนมา
คุณแม่บีหนึ่งนะคะแล้วให้สิบทิศเพิ่มอีกสองร้อยค่ะไปคุณคุณแม่เกรดด้วยนะคะเย่อ่ะอ่ะของคุณแม่บีหนึ่งด้วยครับขอบคุณค่ะอ่ะโชว์อีกโชว์อีกแล้วเลย
ครับ ครับ ครับครับ โอเคเร็ว ด้วยครับเร็ว ดีครับ ครับเร็วไอ้แม่มาดี
อ่ะโชว์อีกโชว์อีกขอบคุณค่ะแม่บีหนึ่งคุณแม่เกรดนะคะ
ครับเร็ว
เมตตาให้ติ๊บนะคะสิบทิศนะคะขอบพระคุณค่ะ
เก็บมา เก็บบนสูงครับเร็ว
ครับผ
กินอิ่มแล้วก็ขี้เกียจอีก
ม
เออกินอิ่มเลยขี้เกียจแล้วล่ะ
ครับ
เออ
ขี้เกียจกินอิ่มแล้วเราบอกเราไปแอบได้ไหม
กินอิ่มแล้วขี้เกียจเหรอลูก
กินมันก็อย่าทำจะทำอะไรก็ทำเลยแต่อย่าทำอีก ไอ้กินเลยวะ
คุณตาเขาบอกว่าถ้าช้างเอาหลังออกเนี่ยเขาจะชอบหันหลังให้เหรอคะ แล้วสิบทิศเอาอะไรออกลูกเอาหน้าหรือหลังออก
ออกหน้าหรือหลัง
ฮะ หันหลัง <laughs> นี่ไง
ไปบ้านเลยครับมีชาวบ้านไม่เรียกไปบ้านเลย
อ๋อ
เป็นไปบ้านเลยไปบ้าน มา มามามา มา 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 มาเดี๋ยวยก เอ๊ะ ลุงเอ๊ะยก
โอ้ย
เอ๊ะ
ไปทำอะไรลูกไปทำอะไรตรงนั้นเอาไปทำอะไรตรงนั้นอ้าว
เอ๊ะ
อ้าวอ้าวอ้าว
แปดบวกไรไงแท้
อ้าวอ้าวอ้าว
โอ้
อ้าว
ย
อ้าวอ้าวอ้าวสิบทิศทำอะไรลูก
มันมันชอบ ไอ้ไอ้
ไปโชว์ทำไมตรงนั้นลูกไปโชว์ทำไมตรงนั้น
ไอ้ไอ้
อายอยู่ น่าจะอาย
ไอ้พี่ ไอ้พี่เจ๊อย่างนี้
น่าจะอายกล้องหรือเปล่าครับ
มันชอบทำอยู่คนเดียวอย่างนี้เลยครับ
กล้องก็มี
เวลายกล้อเนี่ย
จักโชว์ยังระบาดนี่คุณแม่ดู
ถ้าหันกล้องอย่างนี้มันก็ไปอย่างนี้นะนี่ ไม่อยากไปดีเลยทำหมดนั่นเอง ไอ้กล้อง
แม่อยู่ทางนี้ลูกแม่อยู่ทางนี้
เวลายกล้อแยกเก่งๆอย่างนี้ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะบนสูงต่อยเอ๊ะ เอ๊ะเลยเอ๊ะต่อเอ๊ะเลย
เอาเด้าหน่อยเด้าหน่อยอ่ะ
เอ๊ะไอ้แม่บนสูงเอ๊ะ
เอาเด้าหน่อยเด้าหน่อยเด้าหน่อยเอา
เอ๊ะไอ้แม่บนสูงเอ๊ะเลยบนเอ๊ะ
แม่อยู่ทางนี้
อ่านั่นแหละแม่อยู่ทางนั้นแหละเองเอานั่นแหละแม่
เออเออ เออ
เอ๊ะ
อยู่ทางนั้นแหละ
เออ
ไอ้พี่มันเจียวเนี่ยเอ๊ะ
เออ โอ้ย
เอ๊ะเลยยก ยก
หนูไปโชว์ใครทางนั้นล่ะสิบทิศ
เต้นสิบแปดบวกอะลูก
ไอ้นั่นเนี่ยพี่มัดเกี่ยวเลย
มาทางนี้
ไอ้มัดไปยังไง
เต้นสิบแปดบวกอะลูกทำไมหนูไปเต้น
ครับคนเยอะ
มามา
โชว์อะไร
กล้องก็
มามา
ตรงนู้นอะ
มี
ไอ้เจ้าคนเยอะยิงกันตัว
ขอบคุณค่ะ
อ่าตรงนี้เลยเอา
เอาใหม่เอาใหม่เออเอาตรงนี้เอาใหม่เอาใหม่
เอาไม้ดิ
เอ๊ะเลยพอสูงเต้นยกอ่ะ
เต้นแล้วเนาะ
เอ๊ะเลยไปดูดูไปยังไงเอ๊ะเลย
เต้นไปไหนอีกแล้วนะ
เอ๊ะเลยพอสูงเต้นไหมเต้น บนไหมเต้นเลย สูงร้อยบนเต้นเต้น
อ่ะสิบทิศโชว์อ่ะสิบทิศโชว์อ่ะสิบทิศโชว์นะ
อ่ะสิทิโชว์สิทิโชว์อ่ะอ่ะเต้น
เต้นเลย
คะอ่ะ
เต้นเต้น
เต้นเลย
อ่ะเต้นลูกเต้น
เออเออเออ
ยก
อ่ะเต้นเต้นเต้นอ่ะ
เออเออเออ
เต้น
เต้นเต้นเต้นฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผมผมชื่อสิบทิศครับอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยท่าอะไรลูก
เต้น เต้นเลยพอสูงเต้น ยก
อุ้ยเงียบเงียบพื้วพื้วพื้ว
อ่ะท่าอะไรท่าอะไรท่าอะไรอ่ะ
โยโย่
ไอ้ไม่ได้เลยอยู่มันจะดีอย่างนี้นะครับนี่
คุณพ่อดอยบาบาสิบทิศเป็นน้องชายใช่จ้ะคุณ
แต่เวลายกโลนหมด
กล้องครับ
พ่อ
เราไม่ได้บังคับเราแต่เวลา
สิบทิศ
ใช่จ้ะพ่อ
เราไปทำก็จะไปอย่างนั้นเลย
ทิศอายกล้องครับ
เราไม่ได้ดึงเขาไว้หรอก
ดูสิน่ารักเนาะ
เวลายกล้อแข่งยังหันหลัง
ดูเขาถ่ายรูป
เออสวยมากเลยภาพสวย
แต่แต
อา
่
มากเลย
ช่วยให้กองต้องเลย
แต่ว่าภาพนี้ไม่สวยกว่า
มา มา
เออนะ
เรียกมา มา มา
นี่
เออ
เรียกมา
กล้องสวยลูกอะลูกถ่ายสวยเนาะสวยมากธรรมชาติมากเลย
บนสูง บน
ไม่เอาย่าเหรอ
สูง
ภาพสวยมากเลย
เนี่ย
ไม่ได้ได้ยังไงก็ใจเย็น
สูง
นี่กราฟิกบริษัทนะคะเนี่ย
ยกอ่ะ ยก
ใช่ไหม
เก็บไว้เลยขาย
อะไรนะหวานจะกลับแล้วเหรออยากได้ย่าอ่ะ
ยกยก
อืม
เดี๋ยวรอคุณแม่แป๊บ
หวานบอกจะกลับแล้ว
ลง
แม่อันนั้นเขาบอก
ไปที่นี่ ยกดี
ย่าเอามา
เอาย่าให้เขาด้วย
คนละเท่าไหร่มันสิบสามบ้าน
ลง
เท่าไหร่ก็ได้
อ่ะ
เอามาเจียลางแล้วเลยดู
ไม่หารเลย
ฮะ
นี่
หารได้เลย
เอามาเจียลางแล้ว
ทั้งหมดนี้ใช่ไหม
มันก็มีเราต้องไปให้นั่นด้วยใช่ปะล่ะ
นี่โมเลย
อ่ะ
เออก็แบ่งไปเลยก็ได้
มันพันหนึ่งอ่ะ
เก่งตรงนี้
อ่าแบ่งกัน
มันมีมันมีมันมีเท่าไหร่อ่ะ
พันหนึ่ง พันมัด
คนละสามสิบ
ต้องมีเพลงครับเขาเต้นอะไรนะตังงัดนะมามา
พอไหมหกสิบเลยจ้ะ สามสิบกี่บ้านนะสิบสามบ้าน
เออ
สิบสาม
ครับมันเป็นมัน
คุณแม่บีหนึ่งเขาช่วยด้วยสามพัน
มัน เลยเป็นนั่นมา
อืม
ช่วยหารย่า
เอาไปตัดเพลงพี่ต้อยต้องมาตัวที่เราครับลุงนึกมีคู่เนาะ
สามร้อยเก้าสิบ
นักร้องมันอยู่ นักร้องมาเรากับเราไม่ตาม
มาด้วยเหรอ
ตังเนาเลย
เมื่อกี้เราก็ลงไปบ้างแล้วไง
เออใช่จ้ะ
วันไปนักเดี๋ยว
ก็คือคนละสามสิบที่เหลือก็ไปนู่น
พ่อก็มาไม่ใช่เหรอ
อ่าคนละสามสิบก็ได้
เนาะ
พ่อมาไม่ใช่เหรอ
เพราะว่ากลัวทางนู้นจะไม่พอด้วย
เออ
พ่อก็มา
นู่นโอนมานู่น
สิบสามคูณสอง สามสองสิบ
เห็นแป๊บๆเห็นอยู่ตรงนั้นน่ะ
ก็จะเหลือประมาณห้าหกร้อยห้าร้อย
เออนู่นไงฮะ อายุนู่นอายุเหรอ
ยังไม่พออยู่เนาะ อ่าอ่าแจกยาแจกยาคนละสามสิบมัด ของคุณแม่แล้วก็
ครับ
ของคุณแม
มาเลย่ครับมา
ของคุณแม่เกรซแล้วก็มีคุณแม่
สวัสดีครับเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่าย
ครับ
หรือว่าหรือ
ยังไปบอกเพลงครับ
ของคุณแม่เกรซกับคุณแม่บีสอง
เอาไปเอาซาเล้งมา
เอาไปพูดไว้ก็ไป ยังอีกเที่ยงกันอยู่ บน